หน้าร้อนแล้วดาราสาวๆนะครับ หลายคนเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายปกขึ้นนิตยสารกันเยอะมากนะครับวันนี้เราก็เลยมีเกมที่จะให้พิธีกรทั้ง
ครับ
3 คนเนี่ยมาร่วมทายกันว่า ปกนิตยสารสาวนั้นคือใครกับเกมเงาดารา
อะไรเงาดารา
อ๋อไม่มีนึกว่าจะมี jingle ไม่มีนะเงา
นี่กุ๊กกิ๊บเปล่า
ยังไม่ใช่
อ๋อยังไม่ใช่อันนี้
นะครับ
เดี๋ยว
เราฟังให้ดีฟังกติกาคุณผู้ชมฟังด้วยนะครับกุ๊บกิ๊บขยับออกจากจอสิไป
อ๋อตกใจนึกว่าให้เดาอันนี้
อะไรอ่ะ
ชิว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 โอเค
อ่ะ
เรามีภาพสาวๆนะครับบนปกนิตยสารที่กำลังวางแผงอยู่ในตอนนี้นะฮะมาให้พิธีกรทั้ง 3 คนนั้นถ่ายว่าคือใครเข้าใจไหม
เออ
นะฮะ
อืม
นี่คือรูปแรก
เนี่ยเดี๋ยวก่อนสิ
ยัง
อ๋อ
ภาพเนี่ยรูปร่างนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ให้คุณทายภายใน 15 วินาทีนะฮะเราจะมี 3 ตัวเลือกให้เลือกไม่ยากไม่ยากนะครับทายถูกนะครับ น้อยที่สุดโดนลงโทษ
อืม
โดยการที่ว่าคนอื่นนั้นจะสาดน้ำใส่ ซึ่งเก่งว่าวันนี้
คือใครได้คะแนนน้อยสุดถูกลงโทษ
ถูกต้องซึ่งคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นแจ็คแน่นอนนะครับ
โดนแน่ไอ้อ้วน
ถ้า 3 คนคะแนนเสมอกันนะครับ โดนทำโทษทั้งหมด โอเคนะ
โอ้โห
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่า
ตอบถูกทั้ง
คนตอบถูกทั้งหมดเนี่ยนะฮะตอบถูกเลยทั้งหมด 4 ข้อใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ตอบถูก 4 ข้อเลยเสมอกันเนี่ยนะฮะผมจะโดนทำโทษ โอเคไหม
อ่า
ชัวร์นะชัวร์นะ
อ้าว
มีทั้งหมด 4 ภาพให้ร่วมเล่นกันให้คุณผู้ชมทางบ้านลองทายไปด้วย ขอย้ำว่าใครคะแนนโหลสุดเนี่ยจะต้องโดนสาดน้ำเพื่อต้อนรับสงกรานต์ในวันที่ 1 เมษายนวันนี้ พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับ ถ้าหากว่าคุณแพ้คุณจะโดนฉีดน้ำเป็นเวลา 30 วิ
อืม
ทายได้นะครับคุณผู้ชมเอาละฮะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกับภาพที่ 1 ก่อนดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วขอภาพเลยดีกว่านะครับ มา
โอ้ย
ภาพที่
เป๊ะ
1 มี 3 ตัวเลือกนะครับ
โอ้ย
ระหว่าง
ไม่รู้
ใหม่โฟสกลรัตน์ ใหม่สุคนธวา หรือว่า แตงโมภัทรธิดา
เฮ้ยห้ามลอกนะ
จับเวลา 15 วิไป
เอ้ย โอ้โหเห็นหน้าไม่ชัดเลยอะ
คุณว่าเป็นใครเอ่ย ระหว่างโฟสกลรัตน์ใหม่สุคนธวา หรือว่าแตงโม
ดูก็รู้แล้ว
ภัทรธิดานะครับ เอาละ
แล้ว
หมดเวลา กุ๊กกิ๊บตอบว่า
โฟค่ะ
โฟแจ็คตอบว่า
อ้าว
โฟธัญญาตอบว่าโฟ
เอาเดี๋ยว
เกมนี้จบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับเกมนี้
อะไร อะไร
เอาละฮะ
เล่นอะไรก่อน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เล่นก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
หนังสือที่ผมเคยซื้อ
เขาเพิ่งออก
อันนี้ก่อนเนี่ย
แรก
และคนที่ขึ้นปกโฟสกลรัตน์จากปกนิตยสารสุดสัปดาห์ เอาเฉลยสิ
ขอบคุณแฟนๆทางบ้านด้วยนะคะที่ส่ง message มา
เอ สวยไหม
เฮ้ย
เอ้ยอุ้ยสวยมาก
แพงมาก
นี่ปกนี้วางแผงวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะที่ส่งมา
ไปหาซื้อกันได้เลย และต้องขอขอบคุณนิตยสารสุดสัปดาห์ด้วยนะครับ
จำได้โฟ
มาดูคะแนนกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้แจ็คได้1คะแนนกุ๊บกิ๊บได้1คะแนนธัญญาได้1 คะแนน
เย้
เสียตาดูนิ่งๆนะครับเสียตาครับ
มาถึง
ข้อต่อไป
ขอทวนกติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าพิธีกรทั้ง3คนเสมอกันทั้งหมด4ภาพจะต้องโดนสาดน้ำทั้ง3คนโดยผมพร้อมๆกันเลยนะครับ
อ่าฮะ
เอาละฮะ
เดี๋ยวนะ ถ้าตอบเหมือนกันหมด
เอาล่ะธัญญาหุบปากมาถึงเกมที่2กันดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้เหมือนจะเปลี่ยนกติกานะ
นะครับ
ไม่เปลี่ยนกติกาเนาะ
ภาพที่ 2ในวันนี้ให้ดูภาพนี้ครับ
ไม่เปลี่ยน
นี่
โอ้ย
คุณว่าภาพนี้คือใคร
โอ้โหเพิ่งลงเลย
ระหว่างเนยโชติกาปอยติชดาหรือโมอามีนา
รู้
คุณผู้ชมทางบ้านว่าไงจับเวลา15วิไ
อันนี้รู้
เพิ่งไปซื้อมาเลยหนังสือเมื่อวานเลยอ่ะ
ป
โม
อะไรนะ
โม
โมอามีนา ไม่คิดเลยไม่คิดเลยนะครับไม่ได้มีการเตรียมกับทางทีมงานเลยถูกไหม
ไม่มีทีมงาน
นะฮะ
ไม่มี
โอ้ดูวันนี้แจ็คดูฉลาดมากแบบผิดปกติเลยนะครับ แจ็คมันยังไม่รู้เลยว่าโมคือใครตอบได้ด้วยโมอามีนาฉลาดฉลาดวันนี้นะครับเรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่า คือสาดน้ำใส่เลยก็ได้นะไม่ต้องเล่นเกมให้มันเสียเวลามันเหนื่อย
ไม่ใช่
คำตอบคือ
โอ๊ย
โม
โอ้โห
นี่โมอามีนาเขาเพิ่งลง
อนุโยยศวดีโมอามีนาโมอามีนาจากปก
ว้าว ไม่ใช่
FHM นะครับ
โห แย่จัง
ขอบอกนิดนึงว่า
แซ่บมากเลย
ปกนี้เนี่ยฉบับเดือน
โอ้ย
โอ้
เมษายนนะฮะร้อนแรงมากฮอตมากนะฮะขอบคุณทาง FHM ด้วยนะครับ
ต้องเก็บแล้วล่ะเล่มเนี้ย
โห
ตอนนี้เรามาดูคะแนนกันหน่อยดีกว่านะครับแจ็คได้2คะแนนกุ๊บกิ๊บได้2คะแนนธัญญาได้2คะแนนเสมอกันนะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าทั้ง3คนเสมอกันอีก2ภาพผมจะต้องโดนสาดน้ำอย่างแน่นอนแต่ทีมงานบอกเปลี่ยนกติกาแล้วเปลี่ยนแล้ว
ใช่ใช่ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ถ้าหากว่าคุณเสมอกัน4ภาพทั้ง3คนจะโดนสาดไปพร้อมๆกัน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนี่ทีมงาน
นะฮะตามนั้นนะครับ
เชื่อไหมเดี๋ยวต้องเปียกกันหมดทั้งสี่คนอ่ะ
ทีมงานโบกมือไม่เปลี่ยน
หรือผมให้คุณเลือกได้คุณให้ทีมงานเปียกตอนนี้เลย
เป็นไอเดียที่ดีมาก
เอาไงฮะ
เออ
ถ้า
คนคิดเกม
เอาไงครับเอาไง
หากว่า
คนคิดเกม
พิธีกรเราเนี่ยนะครับพิธีกรเราเนี่ย
ตอบถูกหมด
ตอบถูกหมด
ทีม
ทั้ง 4
คน
งานเปียกไหม
ภาคโปรดิวเซอร์เราคุณอนะออนแน่
เออ
เรียก
นะครับ
เลิศ
ลงมาเลย
มีฝ่ายมีครีเอทีฟเราคุณปืน
เออ
คุณ
คุณ
เออ
แอร์
แอร์คุณแก้วคุณ
เออ
แอมนะครับแล้วใครอีกแล้วก็มี
เปียก
ฝ่ายกลางและคุณหญิงด้วย
โอ้
ทั้งหมด
โอเคบอส
5-6 คนเนี่ยจะต้องโดนสาดน้ำนะครับ
บอสโอเค
เลิศ
ถ้า
โอ
เลิศ
หากพิธีกร
เค
เลิศ
ตอบถูก4ภาพ ตามนั้นนะครับ
พี่โอเตรียมตัวลงมาเลยนะ
เอาละครับมาถึงนะครับต่อมา
อีกสองคำอ่ะ
ภาพที่ 4
ผมตอบไปได้ไหมครับผม
ยัง
อย่าเพิ่งสิดูภาพก่อนดูภาพก่อนนะครับ
ตอบเลย อ๋อ
สาม
สามสาม
ภาพที่3นะครับภาพนี้ครับนี่ ให้คุณผู้ชมทายว่าเป็นใครนะครับระหว่างตั๊กบงกช ชาม หรืออุ้มลักขณา คุณแจ็คตอบว่าอุ้ม
นี่ค่ะ
คิดตอบว่าอุ้ม
อุ้มด้วย
ธัญญาตอบว่าอุ้มนะครับ เรามาเฉลยกันดีกว่านะครับ ไม่น่าจะเป็นตั๊กบงกชนะครับ
ไม่น่าเพราะว่าตอนนี้มีลูกไง
โพยมันออกมาขนาดนี้แล้ว เฉลยคือ
เฮ้ย
โอ๊ย
ถูกได้ไงอ่ะ
เย
บ้าจริงบ้า
เฮ้ย
คุณสามคนเก่งมากเลย
จริง้ พี่ออลงมาเลยเร็วๆ
อมลัคนานะครับขึ้นปกเพลย์บอยนะครับฉบับเดือนมีนาคม
เออถูกได้ไงอ่ะ
ขอบคุณภาพจากนิตยสารเพลย์บอยด้วยนะครับ ต่อมาภาพสุดท้าย
เฮ้ยทำไมทีมงานเรายืนไม่ติดเลยอะเป็นไรกันอะ
ภาพสุดท้ายภาพที่สี่
เป็นไรกันหรอ
ขอย้ำเลยนะครับถ้าหากว่าพิธีกรทั้งสามคนทายถูกว่าใครอยู่ในนี้นะฮะทีมงานเราทุกคนจะต้องโดนสาดน้ำพร้อมๆกันนะ
ค่ะ
คนสุดท้ายใครคนสุดท้ายใคร
ครับอ่ะ มาถึงภาพนี้ครับภาพที่สี่เปิดมาเลย
ดูก่อน
โห
คุณว่าภาพนี้คือพิมพ์ซอนย่า
ปูปยา ปูปยา
พิงกี้สาวิกาหรือปูป
ปูปยาเชื่อกี้
พี่เอาว่าใครพิก
ยา
ปูปยาเชื่อกู
กี้ป่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แน่นอน พี่
อ่ะ
ตอบเลยมา
หรือว่าจะฉีดหรือว่า
ปู คุณกิมตอบว่าอะไรอ่ะ
ปู
โอ้
โอ๊ยทำไมตอบเหมือนกันหมดเลยทั้งสามคนแหละ
โอ้
พิธีกรฉลาดฉลาดนะครับมาดูเฉลยกันดีกว่าครับ
พี่หญิง พี่ออ
มาเฉลยเลยครับ
เย้
โอ้ไปอ่ะ เฮ้ยถูกได้ไงอ่ะ
จากนิตยสารโวกนะครับนี่
โปรดิวเซอร์บอกไม่มีการเปลี่ยนกติกา
นะครับ
บอสโปรดิวเซอร์บอกว่าไม่เปลี่ยนกติกา
ส่วน
เออต้องโดนครับต้องโดนแล้วครับ
บอสว่าไงคะ บอสว่าไงคะ
ได้ไม่มีปัญหาครับไม่มี
โอเค
เอา
ปัญหาเลยครับจากปก Vogue Thailand ฉบับเดือนเมษายนนะครับก็ขอบคุณ ภาพจากนิตยสารโวกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแค่บอกกันง่ายๆว่าวูดดี้อยากจะให้พี่โดนสาดน้ำใส่ก็ง่ายมากเราพร้อมนั่งโดนสาดไม่ต้องมานั่ง
โอ้ดูนะ
set up เกมให้มันยุ่งยากแล้วมันเหนื่อยกู นะฮะ
บอสคะ
เสียงมันหมดแล้วนะฮะ
บอสคะ
เข้าใจพี่ตานะเวลาจัดรายการเสียงแหบไงต้องบิ้วต้องบิ้ว
ว่าจังเลยเรา
เอายังไงตกลงยังไงนะฮะ
ก็บทลงโทษ
ก็บท
ครับ
30 วินาที
ลงโทษ 30 วินาทีโดนฉีดน้ำ
เราจะต้องยิงน้ำฉีดน้ำใส่บอสของเรานะคะ
ใช่
ผมขอโดนแทนได้ไหมครับ
แต่ว่า
อะไรนะฮะ
ขอโดนแทน
จริงเหรอโอเค
แหม ตัวคิดเลยเนี่ยตัวคิดเลยตัวคิดเลยตัวนี้ตัวนี้
แต่
เพื่อแสดงความรักแสดงสปิริตแจ็คจะโดนแทน
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเงินเดือนออกด้วยวันนี้
โอเคแล้วโอเคไหมวอดอว่าไงคะ
ผมโดนแทน
ได
ให้แจ็คโดน้แทนไหมสองคน
ไม่เอา เราโดนทั้งสองคนเลยดีกว่า
ต้อง โดนสองคน
อ่ะ
เราโดนทั้งสองคนแจ็คช่วงนี้เราต้องลงเรือลำเดียวกันแจ็ค
ดี
อ๋อเราเป็นเดี๋ยวเราไปไหว้
ผมกับคุณ เราเป็นคู่หูกัน ไปไหนไปนั่น
ตอนนี้
ทำเลย
แจ็คเอาไปเอาหน้าออกมาก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมแจ็คถึงมีปืนฉีดน้ำด้วยอ่ะกุ๊บกิ๊บ
เฮ้ยแจ็คเรามีไวเลสอันนี้ตัวละหลายหมื่น
เออใช่
ผมแค่บอกว่าถ้าฉีดบอสแรงก็รู้ละอะไรเกิดขึ้น
คุณ
เรามีไวเลสกันนะสองคนนะ
เอาให้มันออกมาจากจักรแลให้ได้ก่อนดีกว่านะฮะปืนอะเอายังไงดีคะ30 วิ
อะไรไหมคะ มีไวเลสนะไวเลสนะ
ไวเลสนะห้ามนะ
ไวเลสนะ
เอายัง
เดี๋ยว
1 2 3
อุ๊ย
มาแล้วนะครับแหมเมื่อกี้ไมโครโฟนแทบพังเลยนะครับเป็นไงธัญญาแฉะไหมฮะ
โอ้โห น้ำเข้าหูเต็มๆค่ะตอนเนี้ยโอ้ยสุดๆอะ หนาวด้วย
ผมจะเอาคืนอีกคอยดู เมื่อกี้น้ำผมไม่ออกสักหยดเลยไอ้กิ๊ฟเตรียมตัว ขอยิงทีนึงขอยิงอัดหน้าทีนึง เร็วๆ
อะไรนะ
โอ้ยโทษโทษปืนลั่นปืนลั่น
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่
เอา
กด ห้ามปิด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้
กด
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
เลย กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด